พี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ อ่ะอ่ะมื้อนี้มารีวิวอันแป้งพัฟสุรีย์พรเด้อพี่น้องเนาะแป้งพัฟสุรีย์พรเนาะ เหมาะสำหรับคนที่บ่มีเวลาให้เจ้าของเนาะอย่างเช่นอมรเนาะเป็นคนที่บ่ค่อยมักแต่งหน้าแต่งตาเด้พี่น้องเนาะ แป้งพัฟสุรีย์พรคุณสมบัติของเขาก็คือพี่น้อง กันน้ำกันเหงื่อเนาะกันแดดมีรองพื้นในตัวเด้พี่น้องเนาะติดทนนานมากกว่าหกถึงแปดชั่วโมงเด้พี่น้องเนาะ อเหมาะกับอมรสำหรับอมรนะ ตบเทื่อเดียวอยู่เลยเด้อค่ะพี่น้องเนาะอยู่มากกว่าหกถึงแปดชั่วโมงนะ เหมาะมากพี่น้องสำหรับคนที่เหงื่อออกเร็วเนาะพี่น้องเนาะ เหงื่อออกเร็วยิ่งเหงื่อออกยิ่งหน้าเนียน แป้งจะเนียนไปกับหน้าเด้พี่น้องเนาะจริงๆเด้พี่น้อง กันน้ำก็ดีทนแดดทนฝนนำเด้พี่น้องโอ้ยดีหลายก็ยังว่าเหมาะอีหลีเด้อพี่น้องเนาะบ่ต้องไปคอยเติมบ่ต้องไปคอยตบอยู่ตลอดเวลาเนาะพี่น้องนะทาเทื่อเดียวอยู่เลยเด้อพี่น้องเนาะฝากให้เด้อพี่น้องเนาะ แป้งพัฟสุรีย์พรเด้อพี่น้องเนาะตบเทื่อเดียวอยู่เลยเด้อพี่น้องเหมาะอีหลีเด้อกดลิงก์เด้อ